วันนี้เรากำลังจะแกงนกนะครับ แกงนกใส่หน่อไม้ดอง ฮะ แกงหน่อไม้ส้ม อันนี้แกงไตปลานะครับแกงไตปลา
แกงไตปลา
เตียวนกใส่ ตอนนี้เอานกใส่แล้วนะครับ
อ๋ออันนี้ใส่ถุง
เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกสดตำตำใส่แล้วใส่ไป
ใส่ถุงข้าวไปไม่ต้อง ไม่มี
คนๆ นกใส่แล้วนะครับ โอเค รอนกสุกสักพักแล้วค่อยใส่หน่อไม้ดองนะครับ อันนี้แกงแกงไตปลาครับกับข้าวของเลี้ยง
สุดยอด
แกงไตปลา
ปิ้ง
ให้ไปกูเลยนะจ๊ะ
ยังยัง
เออลุงเลี้ยง
ปล่อยได้ปล่อยได้
รอน้ำเดือดสักแป๊บนึง ให้นกมันสุกสักแป๊บนึง ก็เอาหน่อไม้ดองใส่
นี่ไข่นี่เอาไว้เดี๋ยวแตกตรงนี้ไม่เอามาไว้
อันนี้แกงไตปลานะครับ
ไข่ไม่เอาไว้เดี๋ยวแตก
แกงไตปลา ต้องมีขนมจีนเนาะ <coughs> พี่หยัดไม่สั่งขนมจีนด้วยอ่ะ
ฮะ คอร์สของจีน
ต้องมีขนมจีนด้วยนะ
แต่มีคอร์สนอกจีนต้องห้าโล
พี่เทใส่ถ้วย เทใส่ถ้วย พ่อครัวชิมก่อนเลยครับพ่อครัว
อ๋อ
ร้อย
ร้อยพ่อครัวบอกเออชิม
อยากรู้ ทำทุกเหลือ
เอามาใส่เลยเอาหน่อไม้ดองใส่ เทไปเลย เดี๋ยวเราคนๆโอเค เดี๋ยวไปเอาต้นต้นหอมในตะกร้านะ ต้นหอมในตะกร้านะมา
มัดรวมเลยมันห้ามทุก
ปอกเปียก
อ้าวเป็น
เอามาสักสองหัว
การใกล้กาว
นี่
ตะกร้าไหนตะกร้านี้เหรอ
กินหอมนี่เออนั่นแหละหอมนั่นแหละเออมาสักสองหัว ปอกเปียกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆมาใส่นี่ ถ้าหอมสุกก็ถือว่าสุกแล้ว นี่ครับ แกงแบบอีสานนะครับ แกงแบบอีสาน แกงนกครับเมนูแกงนกวันนี้ แกงนกใส่หน่อไม้ดอง อันใหญ่ๆหน่อยก็ได้
แกงพุกล่า
อืมอืม
แกงพุงปลา
อ่า ผักของสดแบบนี้ ไม่ต้องเปื่อยมาก เปื่อยมากไม่กรอบ
นี่ก็มาต้นรถรถจังอาเรียน
ต้มฮะ
มาต้องรถเดียวเลย
อ่าตอนเย็นลองบายลองถึงก็ไปทุ่ง
ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะนี่ ตีใหญ่ๆหน่อยก็ได้
ที่ เอ่อไอ้ได้ทีม ตั้งไว้
เร็วๆเร็ว จะสุกแล้วนี่น้ำจะแห้งแล้ว
ตั้งไว้ตามทุนรถไฟไปอีก
เอาเลยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ใส่นก
นกเลย
นกไอ้
แกงหัวรอก
นกกระเพรา
นกอะไรอ่ะ นกบางเหรอ
นกเพรา
อืม ได้แบบกู
เออนั่นแหละใหญ่ๆเลยเออมาใส่เลยเอาละ
อืม
โอเค เปลี่ยนเป็นเสร็จพิธีครับทีนี้ก็
เป็นพิธีกรรมต่อไปจึง
เสร็จแล้ว น้ำน้อยไปไหมเออรสดีรสดีมาใส่
ญาติพี่น้อง มาเชิญรวมพิธีกรรมของงานศพความงานศพของงาน ผมก็ตาม
รสดีถุงเหลืองๆนะ
แค่ไม่
หาดิ
พูดเลยไม่มีก็ตลาด
ในตู้นู้นมีไหม
ตลาดได้หน้าน้ำตาเราจะไปเจ้าครับ
เออเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ใส่เลย พอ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 คนหน่อยคนหน่อย ชิมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับอ่ะ ขอจับ
ชิมนะ
ซ้ายก่อน
เค็มไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ ซ้ายก่อน มันไปถูกแล้ว ซ้าย
ไม่เอาเปรี้ยวแล้วจ้ะ
ฮะ มันก็เปรี้ยวๆงั้นเนี่ย
นี่ว่าว่าจับนั้น ลาลามันออกไปไปไปโทษนั้น
ตักเกลือไหม
เดี๋ยวใส่รสดีเข้าไปใส่รสดี
ต้องได้ เป็น
โอเคพอพอพอ
ขึ้นได้
โอเคครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับ
ขึ้นได้